มาครับ D-Max ไมล์ 7,000 ครับอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยพี่แถมได้คันสีขาวบอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับคันนี้นะครับเป็นรถทำงานมาน่าจะผ่อนไม่ไหวนะครับมาอยู่กับผมแล้วเรียบร้อยเพราะว่าลงในส่วนของล้อแม็กครับติดหล่อนิดนึงนะแล้วก็ด้านหลังครับเขาเพิ่มแหนบมาก็เป็นรถใช้งานนะครับน่าจะออกไปประมาณสัก 2-3 เดือนส่งไม่ไหวนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะครับ 1.9 ตัว S นะครับราคาแค่ 459,000 รถปี 2.23 นะครับไมล์ 7,000 ครับไม่ใช่ 70,000 นะฟังไม่ผิดพี่ผ่านการตรวจรถแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับ liner เลยนะครับเดี๋ยวช่วงล่างเราค่อยมาดูกันนะว่าเขาทำอะไรมามั่งนะครับคันนี้กล้องถอยมีให้นะครับได้หน้าจอใหม่แล้วเรียบร้อยด้านในสวยๆใครตามหาเกียร์ manual นะครับบอกเลยว่าเสียงท่อนี้ หล่อมากนะครับไม่ดังเกินไปนะกำลังหล่อเลยเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายรถไมล์ 7,000 ครับอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยพี่แถมได้ในส่วนของตัว Space Cab นะครับเป็นตัวแคปเตี้ยนะคันนี้เขาใส่ในส่วนของตัวแหนบเพิ่มมาเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะตัวนี้ก็เป็น Space Cab นะครับตัวนี้ 1.9 ตัว S นะครับก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับได้คันสีขาวติดหล่อนิดนึงพี่ลงล้อแม็กมานะครับสวยๆเลยรอยปิดฟุตบาทน้อยมากนะครับแถมเลขไมล์ 7,000 เท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นพี่นะพี่ได้รถปี 2022.23 ครับคันสีขาวด้วยนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงเนาะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนั่งรออยู่บ้านครับเตรียมเอกสารไว้ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับผลอนุมัติผ่านส่งรถสไลด์ให้ด้วยหรืออยากขึ้นมารับด้วยตัวเองจะได้ลองรถด้วยนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันผมมีของแถมให้เพียบครับโอ้โหนะป้ายทะเบียน 1291 ครับแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าคันนี้บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงพี่ไมล์ 7,000 เท่านั้นเอาตัวแก็บก่อนนะครับ แก็บกันชนตัวรถนะครับคันนี้สีขาวไซบีเรียนะครับขาวจั๊วะเลยนะครับตัวกันชนนะครับไม่มีอ้าครับไมล์ 7,000 โคมไฟโอ้โหพี่ป้ายแดงนะแล้วก็ด้านล่างครับ พี่เห็นไหม อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับใครอยากไปเพิ่มไฟตัดหมอกทำได้เลย นะครับทำได้เลยเขาทำเบ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้เขาทำมาเป็นรูปใบพัดนะ สวยด้วยแล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเขี้ยวแดกคูล่านะครับตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีบอล นะครับมันก็จะออกมันออกไม่ด้านมากนะสวยนะ กระจังด้านหน้า2ชั้นแบบนี้ครับแล้วก็ในส่วนของสันเหลี่ยมฝากระโปรงครับคมๆไมล์ 7,000 ผมขอย้ำบ่อยๆหน่อยนะครับพี่ได้รถสภาพป้ายแดงแน่นอนผ่านการตรวจรถ200 กว่ารายการแล้วเรียบร้อยพี่รถคัดเกรด5ดาวผมเช็คแล้วครับ ถือว่าพี่คุ้มมาก นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันดีกว่านะครับมานะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็เป็นแม็กของ Project R นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยเป็นของ R1 นะครับขอบ 18 นะครับตัวนี้เป็นขอบ 18 นะขนาดยางนะครับ255/50 นะครับในส่วนของตัวดิส พี่ดูก่อนนี่ครับสภาพดิสครับไม่คลิกครับด้านในไม่ต้องพูดถึงพี่พวกการแต้มสีการแต้มอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบสามเหลี่ยมด้านข้างนะครับสวยๆเลยนะครับมีกันศาสตร์ให้แล้วเรียบร้อยครับทั้งในส่วนของตัวแคปประตูหลักกันรอยนะครับโครเมียมกันรอยฝาถังน้ำมันครับมีให้ล้ออะไหล่บอกเลยว่าไม่เคยแตะถนนครับ ดิสหน้าดิสหลังนะแต่ระบบความปลอดภัย ABS ด้านหน้าเขาก็มีให้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับมานะครับในส่วนของช่วงล่างนะนี่ครับเขาเพิ่มในส่วนของตัวแหนบนะครับ ขึ้นมานะครับมันอาจจะดูสูงๆนิดนึงนะ นี่ครับสวยเลย นะครับสวยเลยพี่ นี่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้ออะไรนะสีนะครับตัวในส่วนของตัวยางนะครับไม่เคยแตะถนน นะครับสวยใสนี่ครับฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่า เนาะแล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับถึงจะเป็นตัว S แต่มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อย ISUZU ครับไม่ห่วงออปชั่นครับคันนี้บอกเลยว่าใครได้คุ้มค่าแน่นอนไรเนอร์ครับเหมาะสมกับไมล์ 7,000 แน่นอนไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักอะไรมาเลยครับพี่ในส่วนของตัวสะโพกครับการพับเหล็กการเชื่อมการอะไรนะรอยเดิมจากโรงงานครับ นี่ครับรอยเดิมจากโรงงาน นี่ครับโอ้โหน้ำไมล์ 7,000 พี่ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ 7,000 เท่านั้นนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้นะครับเพราะรถปีใหม่ยอดจัดได้แน่นอนนะครับฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 พี่ ผมเชื่อเลยว่าถ้าลูกค้าไปป้ายแดงนะยังไงก็ผ่อนประมาณ 12,000 ราคาแพงกว่าผมแน่นอน นะครับถึงดอกเบี้ยจะถูกแต่ไม่ได้แบบว่า ตลอดอายุสัญญาของผมนะของผมดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาครับ ปิดก่อนลดให้ครับเกือบ 100% นะในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะครับ dealer ใหญ่ขนาดนี้นะครับดอกเบี้ยผมบอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับใครได้คุ้มค่านะครับมาในส่วนของตัวภายในกันดีกว่านี่ครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะ cab นะครับเป็นเบาะ cab แบบนี้นะครับมีพนักพิงด้านหลังนะครับก็เป็น soft touch เนาะเป็นตัว เหมือนโซฟาเลยนะครับนุ่มมาก ตรงนี้ก็หัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหพี่ดูสีดิ นะครับไมล์ 7,000 ครับพี่ ไมล์ 7,000 กันรอยสแตนเลสนะครับ304 ของแท้แน่นอนนะสแตนเลสนะครับไม่เป็นสนิมพวงมาลัย multifunction ถึงจะเป็นตัว S นะครับแต่ให้หน้าจอมาแล้วเรียบร้อยพี่ รถปี 22.23 นะครับฟิล์มของ 3M ด้วยครับโคตรแพงนะครับฟิล์มของยุโรป ผมขออนุญาตเข้าด้านในก่อนแล้วกันนะในส่วนของด้านหน้านะครับตัวเบาะนี้ไม่มีขาดไม่มีตัวเลยเป็นเบาะผ้านะครับระบายความร้อนได้เร็วแน่นอน นะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะอยากเห็นกันหรือยัง โอ้โหนี่ครับเสียงท่อพี่ ดูนะฟังเสียงนะ หล่อครับพี่ไม่ได้ดังมากเลย นะไม่ได้ดังมากเลยนะครับกำลังหล่อนะเสียงนี้นะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เลขไมล์นี่ครับ ODO นะ ตัวนี้นะครับ 7,271 ครับโอ้โหป้ายแดงชัดๆพี่ นะครับซื้อสดคุ้มยิ่งกว่า ผมบอกเลยยังไงก็คุ้มนะคันนี้นะครับและได้หน้าจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะครับเกียร์ manual เกียร์ถอยแบบยกครับนี่ครับแบบ shift ยกนะ จับแค่3นิ้วก็ใส่เกียร์ถอยได้ นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยเหมาะสมแน่นอนพี่ นี่ครับด้านหน้า นี่นะ ตรงนี้หาอะไรมาลองหน่อยนะหรือใครจะวางพระวางอะไรก็มันจะมีสติกเกอร์แล้วเนาะนะครับตามขายของออนไลน์นะครับก็มีให้นะครับไฟฉุกเฉินนี่ครับ เขาเรียกนะ light emergency นะครับไฟฉุกเฉินนะครับมีมาให้แล้วก็สภาพนี้ก็ถุงยังไม่ได้แกะเลย นะครับมาอยู่กับผมแล้วนะ ส่วนมากรถพวกนี้ไมล์หลักพันนะครับเป็นรถบอกยกเลิกสัญญานะครับถ้าเอาเข้าใจภาษาชาวบ้านนะก็รถยึดมาแหละครับนะมาอยู่กับผมแล้ว นะครับก็มีช่องวางของให้นะครับมีลิ้นชักด้านล่างให้ นะครับใครได้ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนี่ครับคู่มือมีครบนะ คู่มือมีครบเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ มาครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผมบอกเลยว่าเสียงเครื่องยนต์นิ่งมากพี่ ไม่มีหลวมครับ นี่ครับโอ้โหรอยน้ำมันเยอะไม่มีนะหัวน็อตไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้ด้านบนนะด้านล่างครับด้านใน โคตรสวยพี่ นี่ครับรถไมล์ 7,000 นะครับตัวน็อตตัวกิฟอะไรครับสีสวยใสๆเลยขาวจั๊ว นะครับนี่ครับ RZ4 ETC นะรหัสเครื่องเขาแบตเตอรี่เกิน2ปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับค่า TCA ไม่ได้เปลี่ยนทิ้งให้เหมือนกันน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนถ่ายให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับโอ้โหสวยมาก นี่ครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะฝากระโปรงครับเดิมๆพี่ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ 1.9 ตัว S นะครับ Space Cab ใครได้ไปยังไงคุ้มแน่นอนนะครับเป็นเกียร์ manual รถปี 2022.23 นะครับ ราคา 459,000 เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ